อยู่ๆก็งานเข้าสำหรับเลดี้ปรางกัญญ์ณรัณที่ถูกชาวเน็ตจับโยงในความสัมพันธ์ของเจษ เจษฎ์พิพัฒน์และวิววรรณรทหลังจากที่ชาวเน็ตจับสังเกตว่าในระยะหลังๆเจษวิวไม่มีรูปคู่และยังไม่กดไลค์และคอมเมนต์กันด้วยในขณะที่ฝ่ายชายลงรูปโปรโมทละครรัวๆแถมยังมีคอมเมนต์แซวกันกับเลดี้ปรางเพราะเหตุนี้จึงทำให้หลายคนจับตามองและล่าสุดหลังจากที่เจษลงคลิปร้องเพลงกับเลดี้ปรางไปงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามารุมตำหนิเจษเป็นจำนวนมากโดยบอกว่าสงสารวิวหรือไม่ก็บอกให้เจษห่วงความรู้สึกของวิวบ้างงานนี้จึงทำให้มีชาวเน็ตบางคนถึงกับทนไม่ได้เมื่อเลดี้ปรางถูกชาวเน็ตบางกลุ่มตัดสินว่าเป็นต้นเหตุทำให้ความรักของวิวและเจษสะพังจึงได้เข้ามาคอมเมนต์ปกป้องนางเอกสาวว่าขอพูดในฐานะผู้หญิงด้วยกันสงสารปรางอะโดนแฟนคลับวิวถล่มหนักเลยจริงไม่จริงไม่รู้รอให้เขาออกมาพูดก่อนดีกว่าไหมถล่มก็ถล่มไปค่ะเราก็ชื่นชอบเลดี้ปรางอยู่ดีใครไม่ชอบเราชอบปรางเขาแกร่งค่ะไม่ต้องห่วงคนดีๆวันหนึ่งคนจะเห็นเองปรางเขามักจะปล่อยผ่านในเมืองเขาไม่ได้ทำผิดพอเห็นข่าวโสดหน่อยก็เมาเขาไปทั่วถามจริงจะไปใช้ชีวิตกับพวกเขากันเหรอระยะของแฟนคลับไม่ว่าจะฝ่ายไหนควรมีสติค่ะเขาจะรักจะคบใครจะเลิกหรือไม่เลิกมันคือเรื่องของเขาค่ะเป็นแค่แฟนคลับก็ควรอยู่ในที่ของตัวเองไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเธอไม่ดูเขาก็ยังมีคนอื่นที่รอดูผลงานพวกเขาค่ะรักเจดรักวิวรักปรางถ้าเขาแต่งงานเมื่อไหร่คือคู่เขา